สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พิชัย ทีฆภาสวิสุทธิ์ครับ วันนี้ก็มาถึงตอนที่ 9 ของอริยศาสตร์แล้วนะครับ วันนี้เราก็ จะมาพูดเรื่องพฤติกรรมในมนุษย์ นะครับ แต่อย่างที่เกริ่นไว้ตอนก่อนนะครับว่า มนุษย์เราเนี่ย มีสัญชาตญาณ นะครับ ที่ธรรมชาติให้มาตั้งแต่เกิด นะครับ สัญชาตญาณนี้ถ้าจะเรียกเป็นภาษาในปัจจุบันก็อาจจะเรียกว่าเป็นโปรแกรมก็ได้นะครับ เป็นอัลกอริทึมก็ได้ นะครับ ที่จะคอยควบคุมมนุษย์ ให้ทำงานไปตามคำสั่งนะครับ ซึ่ง เราก็จะมาดูว่าในคำสั่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหลายๆตอนมาก็ได้พูดเรื่องการรับรู้เรื่องการเรียนรู้ นะครับ ความรู้สึก ในวันนี้เราจะมาพูดต่อในเรื่องของ พฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมเป็นส่วนหนึ่ง ของอัลกอริทึมนี้นะครับ ว่ามนุษย์เนี่ย มีพฤติกรรมอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไงนะครับ เราก็กลับมาเริ่มต้นที่ ตัว อัลกอริทึมนะหรือโปรแกรมที่ กำกับมนุษย์นะครับ อย่างที่เคย เกริ่นไว้นะครับว่า เราเริ่มจากการรับรู้นะครับ รับรู้สิ่งแวดล้อม ในรูปของ รูปรสกลิ่นเสียงนี่นะครับ แล้วก็ผ่านลงมานะจนกระทั่งมีการ รับรู้ มีการสัมผัสรู้ นะครับ แล้วก็เกิดความรู้สึก นะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดเรื่องการเสพติดจำได้ไหมครับ นะครับว่า เราเสพติดความรู้สึกที่เกิดความพึงพอใจนะครับ จากนั้นเนี่ยจากการเสพติดเนี่ยวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องพฤติกรรมซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ พฤติกรรมเนี่ยเป็นการแสดงออกของมนุษย์นะในเรื่องของการคิด พูดหรือทำออกมานะครับ แต่ตรงนี้เนี่ย นะเป็นเรื่องที่ผมจะเสริมเข้ามาเนี่ยแล้วก็พูดละเอียดในวันนี้ก็คือเรื่อง กิเลสตัณหานะซึ่งอยู่ในรูปของโลภ โกรธหลงนะครับ ก็ สรุปคร่าวๆตรงที่ว่า พฤติกรรมมนุษย์ก็คือสิ่งที่แสดงออกมาให้เห็น นะครับว่า เขาคิดยังไงพูดยังไงทำยังไง นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ทำนายได้ว่าถ้าเขามีพฤติกรรมอย่างนี้ เขาจะมีบุคลิกภาพเป็นยังไงนะครับเขาจะเป็นคนดีเขาจะเป็นคนเลว นะครับเราก็ดูกันตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่เคย พูดไปตะกี้ว่า จากการเสพติดความรู้สึกเนี่ย นะฮะ ก็จะเกิดกิเลสขึ้นนะครับกิเลสตัณหาที่อยู่ในรูปของโลภโกรธหลง นะครับ แล้วโลภโกรธหลงอันนี้เองที่เป็น สิ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ย แสดงพฤติกรรมออกมา ตามรูปนี้นะครับ ทีนี้จากรูปตะกี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามีปัจจัยที่มีความสำคัญต่อพฤติกรรมหลายอย่างนะครับ โดยดูจาก โปรแกรมตะกี้เนี่ยเราจะเห็นว่า สิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยหรือการรับรู้ทางประสาทสัมผัสเนี่ย มีปัจจัยสำคัญต่อพฤติกรรมอย่างมาก นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ทาง ฝรั่งเองก็ยอมรับได้ว่า พฤติกรรมต่างๆเนี่ย เกิดจากการหล่อหลอมของสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อมาเนี่ยที่มีปัจจัยต่อพฤติกรรมก็คือ ความรู้สึก นะครับตรงนี้ อย่างที่คราวที่แล้วเนี่ยได้ อธิบายละเอียดแล้วว่าความรู้สึกนี้ก็คือความพึงพอใจ หรือไม่พึงพอใจก็แล้วแต่นะซึ่งเราสามารถจะให้คะแนน1 ถึง 10ได้นะครับ ตรงนี้นี่เองที่เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับความรู้สึกจากการเสพยาเสพติดนะครับ ทำให้เกิดการเสพติดขึ้น จากสิ่งที่เรารับรู้ภายนอก เช่นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเป็นต้น และจากการเสพติดนี่เองที่ทำให้เกิดการตอบสนอง ของมนุษย์ ในรูปแบบของการเลียนแบบ หรือในรูปของการเรียนรู้ก็ได้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขา ชอบเนี่ยเขาก็จะทำซ้ำ นะครับ ถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ทำอีกเป็นต้น หรือว่าถ้าเขาเกิดถูกลงโทษ นะครับ เขาก็จะไม่ทำอีกนะครับอันนี้เกิดจากพฤติกรรมเกิดเรียกว่าการตอบสนองแบบตรงไปตรงมานะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า เราเคย จัดระดับพฤติกรรมอย่างไรนะครับ พฤติกรรมในมนุษย์เนี่ย นะครับ ถ้าอย่างคร่าวๆก็คือว่า เลวใช่ไหมครับพฤติกรรมอย่างนี้เลว พฤติกรรมอย่างนี้ดีหรือว่า พฤติกรรมอย่างนี้ก็ถือว่ากลางๆนะฮะ หรือที่ภาษาฝรั่งเรียกว่า norm ก็ได้นะ norm ก็คือว่าไม่ดีไม่เลวนะครับ ทีนี้ระดับพฤติกรรมตรงนี้เป็นการสมมุตินะครับ เป็นตัวเลขสมมุติขึ้นมาเพื่อที่จะเปรียบเทียบว่า มันมีตั้งแต่เลวมากนะครับจนถึงดีมาก นะครับแล้วก็ กลางๆก็คือดีบ้างเลวบ้างอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็เป็นภาษาที่เรา ใช้กันอยู่นะครับว่า พฤติกรรมอย่างนี้ดีพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ดีนะครับเราจะได้ คุยกัน ใช้ ความหมายตรงนี้คุยกันต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับโดยคร่าวๆเนี่ย พฤติกรรมเนี่ย มันจะมีผลนะครับ พฤติกรรมของคนแต่ละคนเนี่ย จะมีผล ซึ่งจะมีผลได้สองอย่างก็คือ ผลต่อคนอื่นนะครับซึ่งก็ได้แก่สังคมรอบข้างนี่เองนะครับ แล้วก็ผลอีกอย่างหนึ่งก็คือผลต่อตัวเอง นะครับ ผลต่อตัวเองนี่ก็เห็นชัดนะครับ เช่น ถ้ามีพฤติกรรมชอบกินนะครับ ชอบกินหวานชอบกิน อันนี้จะอ้วน ร่างกายก็จะอ้วนนะ หรือว่าถ้าทำดีจิตใจก็จะสบายใจนะ ถ้ามีพฤติกรรมดีจิตใจก็จะดีไปด้วยมีความสุขนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามก็คือว่าถ้ามีพฤติกรรมแย่ๆเนี่ย นะจิตใจก็เป็นทุกข์นะฮะ มีอารมณ์ ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนผลต่อสังคมภายนอกอย่างนี้ส่วนใหญ่เราก็ เอามาใช้ในทางกฎหมายมั่งอะไรบ้างนะครับก็ ถ้ามีพฤติกรรมไม่ดีเนี่ย ก็จะต้องถูกลงโทษนะสังคมก็จะมีการกำหนดว่า พฤติกรรมอย่างนี้ ไม่ดีพฤติกรรมอย่างนี้ไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือ ย่อๆของสิ่งที่เราเรียกว่า พฤติกรรม นะครับ ทีนี้ผมอยากจะพูดรายละเอียดต่อไปครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย พฤติกรรมเนี่ย เดี๋ยวนี้ฝรั่งก็ สนใจในแง่ของทางในแง่โดยใช้วิทยาศาสตร์เข้ามา วิเคราะห์นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย เราอาจจะใช้วิชาปรัชญานะครับ หรือทันสมัยขึ้นมานิดหนึ่งก็ใช้วิชาจิตวิทยานะครับ ซึ่งต่อมาก็ พบว่ามันไม่ได้ตอบ คำถามทั้งหมดของพฤติกรรมมนุษย์นะครับ จึงเกิดศาสตร์ขึ้นมาใหม่ๆในยุคหลังนะครับ ศาสตร์ที่ตามหลังมาก็คือเรื่องของพฤติกรรมศาสตร์ยกตัวอย่างนะครับ พฤติกรรมศาสตร์ก็อาศัยการสังเกตการทดลองนะครับ ว่าพฤติกรรมของมนุษย์หรือสัตว์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีการศึกษาลึกลงไปจนกระทั่งถึงระดับการ เรียนรู้ การรับรู้นะขึ้นมาในศาสตร์ใหม่ที่เราเรียกว่า Cognitive Science นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย พฤติกรรมศาสตร์ในมนุษย์เนี่ย จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็มีการศึกษาเพิ่ม แต่ในอริยศาสตร์ 4.0 เนี่ยผมขอยืนยันเลยนะครับว่า มีการพูด และศึกษาในเรื่องพฤติกรรม อย่างชัดเจนนะครับ อย่างที่ถ้าหากว่าดูใน รูปตะกี้นะฮะ จะเห็นชัดเลยครับว่าตรงนี้ มนุษย์เนี่ยอยู่ภายใต้ การควบคุมของ กิเลสตัณหานะครับ แล้วไปบังคับให้เกิดพฤติกรรมตรงนี้ นะครับ โดยผ่านสิ่งที่เราเรียกว่าเจตจำนง นะครับ เจตจำนงก็คือความประสงค์ความต้องการการตัดสินใจ ของมนุษย์ นะครับ ทางฝรั่งเขานึกว่าตรงนี้เนี่ย เจตจำนงเป็นอิสระ นะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะมีพฤติกรรมโดยเสรี นะครับ แต่ในอริยศาสตร์เราจะเห็นว่าพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของกิเลสตัณหา นะครับตามรูปแบบตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่าอิสระเสรีความจริงไม่ใช่ครับ เราทำตามกิเลสตัณหาที่อยู่ตรงนี้ ปัญหาก็คือว่า กิเลสตัณหาเนี่ยมันทำให้พฤติกรรม ไปในทางที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ ลดโลภโกรธหลงตรงนี้ได้ พฤติกรรมมันก็จะออกมาดีนะครับ ซึ่งก็จะมีผลดีทั้งส่วนรวมและก็ส่วนตัวเองด้วยนะครับ ทีนี้ในสมัยก่อนเนี่ย สมัยโบราณเนี่ย เราเคยมี วิชาปรัชญานะครับเรามีศาสนา เข้ามาช่วย กำจัดกิเลสตัณหาตรงนี้ นะครับ แต่ในปัจจุบันซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเจริญเนี่ย เราเริ่มพบว่า ปรัชญาและศาสนาไม่สามารถที่จะ ตอบคำถามเขาได้ทุกข้อนะครับ เพราะมีแนวโน้มในศตวรรษที่ 21 นะครับ ที่มนุษย์จะละเลย ปรัชญาและศาสนาเดิม นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงมีความคิดว่า เรายังมีอริยศาสตร์ 4.0 ครับ ที่จะมา จัดการตรงนี้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ความจริงแล้วตรงนี้ยังมีรายละเอียดเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้ต้องขอ อธิบายสั้นๆแค่นี้ก่อนว่า พฤติกรรมของมนุษย์เนี่ย ไม่ใช่ ไม่มีที่มาไม่มีที่ไปนะครับ มันมีเหตุปัจจัยหลายอย่าง ที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ซึ่งอาจจะเป็นผลดีหรืออาจจะเป็นผลเสียแก่ตัวเองหรือผู้อื่นก็ได้ แต่สิ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือ เราจะต้องไม่ให้กิเลสตัณหาตรงนี้มาครอบงำมนุษย์ เกินไป นะครับโลกก็จะมีสันติสุขแล้วก็คนที่อยู่ในศตวรรษที่ 21 อย่างพวกเราเนี่ยก็จะมีความสุขจาก ความเข้าใจตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณที่ทุกท่านติดตามนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ได้ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ